ไม่เห็นข่าวคู่นี้อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
วันนี้เขากลับมาค่ะ เมสซี่กับโรนัลโด
อ๋อเจอตะโกนคือโรนัลโด้ตอนที่ไปเล่นที่ ซาอุก็โดนแฟนทีมอื่นเวลาแซวก็แซวเมสซี่เมสซี่
ไม่รู้จะแซวอะไรก็แซวเมสซี่อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเมสซี่เองก็พูดถึงโรนัลโดค่ะหลังจากที่เพิ่งคว้าบอลลงดอร์สมัยที่8นะคะคือเขาบอกผ่านทางสื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิปว่าเขาไม่ชอบการเปรียบเทียบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกผมเคยถูกเปรียบเทียบกับตำนานอย่างมาราโดน่าอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบที่แบบจะต้องมาถูกเปรียบเทียบกับอีกคนนึงนะแล้วก็ส่วนตัวเขากับโรนัลโดเองเนี่ยก็ไม่ควรถูกเปรียบเทียบเช่นกันมันเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมในมุมมองของกีฬาเบื่อที่จะต้องมานั่งเป็นคู่ปรับกันนะคือคนพอนั่งข้างกันเนี่ยออกมาคอนเทนต์มาละอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
ครับ ครับ
จะชอบมีคนแซวเขาชวนไปกินข้าวกันเขาได้กินข้าวกันหรือยังอะไรประมาณนี้นะซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยคือทุกวันนี้
อืม
โรนัลโดเองก็ยังต้องการที่จะชนะทุกสิ่งตลอดเวลาคุณไม่สามารถหาคนที่มี passion สูงขนาดนี้ได้
อืม
และผมเองก็ยังไม่คิดเลยว่าผมจะสู้เขาได้ในเรื่องนี้คือเมสซี่ก็สัมภาษณ์เหมือนให้เกียรติอะว่าแบบในเชิงความแบบมี passion ในการเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ยโรนัลโดก็ยังคงเป็นสุดยอดนะคะแล้วก็ คือไม่อยากให้คนมาแบบมองว่าเป็นคู่แข่งมาอริกันเพราะไม่เคยแบบอริอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้แต่ว่าก็เห็นตอนโดออกจากมาดริดอะเมสซี่หงอยอะ เพราะว่า
เหงาเลยนะช่วงนั้นอะ
มันไม่มีใครสู้เขาในการยิงประตูไงเหมือน่เลวานกับโอบาเมยังอะ
ใช ใช่แต่ทีนี้เนี่ยก็มีประเด็นต่อค่ะ
มีอีกเหรอ
คือพี่โด โรนัลโดเนี่ยมันมีข่าวไงว่า มีข่าวเรื่องพูดวิจารณ์ว่าเมสซี่ไม่เหมาะกับรางวัลบอลลงดออะไรอย่างนี้
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยโรนัลโดเนี่ยเหมือนเขาไปคอมเมนต์อีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลอย่างเงี้ย
หัวเราะ เอา
ใต้ข่าวนี้
อืม
ก็เลย
แปลถูกเปล่า
ก็ไม่รู้ว่า เอาจริงก็
ไอ้นี่เล่นเปล่าจูเนียร์เล่นเปล่า
ไม่รู้ว่า
จูเนียร์ไปกดหัวเราะเปล่า
อันนี้ไม่รู้จะแก้ข่าวให้ยังไม่มีอะไรต่อจากนี้นะคือหมายถึงว่า
ไม่ ลูกรู้รหัสมือถือพ่อไง
อ๋อ
นี่แกให้นะ
ไม่รู้เลย
จูเนียร์พิมพ์
ไม่รู้เลยอันนี้ไม่กล้าพูดต่อเลยอ่ะก็ได้แต่แบบอ๋อค่ะก็เอาเป็นว่าโรนัลโดคริสเตียโน่เนี่ยไปอีโมจิหัวเราะในข่าวนี้เนี่ยที่
โรนัลโด้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเรื่อง social media
ใช่ ก็เลยเนี่ยไม่กล้าพูดต่อเลยไม่รู้ว่ายังไง นะก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงลงเหตุแบบลงอีโมจิอันนี้
อือฮึ
นะแต่ว่าก็มีคนมากดไลค์คอมเมนต์ที่เขาลงหัวเราะเนี่ยไปประมาณเป็นแสนอะ
โอ้เหรอ
160,000 ไลค์อะ
เออ
ยังไม่จบค่ะคอนเทนต์โรนัลโดยังมาล่าสุดที่ในลีกซาอุดิอาระเบีย
ครับ อือฮึ
ก็มีไปทำเป็นแบบเหมือนไปจุปากใส่แฟน
อ่า
ก็เวลาแฟนเขาแซวไม่รู้แซวอะไรเขาแซวเรียกชื่อเมสซี่อ่ะ
เมสซี่เมสซี่
เนี่ยก็คือทีม
โอ้โหคริสเตียโน่เต็มปากเต็มคำเลยโด
นี่ไง
โดเต็มปากเต็มคำเลยโด
เต็มปากเต็มคำเลย
โอ้โห
เนี่ยเขาตะโกนเนี่ยแฟนทีมเอาอาร์ติฟากก็ตะโกนลงมาไม่เขาเรียกทีมอาร์ติฟาก
โมโหนะฮะ อ๋ออาร์ติฟากอาร์ติฟากโอเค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 
เห็นไหม แฟนโรนัลโดเห็นไหมต้องบอกเห็นไหมเราหาทางลงให้นะ
อาร์ติฟาก
อาร์ติฟาก ว่าไปก็ตะโกนแย่รู้ไงว่าขึ้นง่ายไง ก็ตะโกนแย่เลยเมสซี่เมสซี่อย่างนี้
ท่านพ่อของแอดมินปอทำไมโมโหจังเลยอ่ะ
ก็เลยจุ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 เลยนี่แล้วก็เนี่ยจังหวะที่มาเน่ยิงประตูขึ้นนำได้นะไปดีใจกับมาเน่ค่ะแล้วก็แบบว่าเนี่ยเห็นไหม
ชน ก็นี่ไง ก็นี่ไงจังหวะตะโกนไง
ไปดีใจหน้าอัฒจันทร์ทีมเยือนแล้วก็ทำท่า
อ่ะคุณดู ให้คุณดูให้คุณดูให้คุณอ่านอาร์ติฟาก
ให้ดูให้ดูให้ดู
อาร์ติฟากอาร์ติฟากอาร์ติฟาก
ฟ้าอาโอ้
โอ้โห ดูเดือดว่ะ
โห
แหมโมโหโมโหเหลือเกินบางทีคนจะไปขอลายเซ็นแกเนี่ยบอกอย่าให้แกโมโหเดี๋ยวไม่ได้เซลฟี่
ไม่ได้เลยนะถ้าแกมูดไม่ดีแกก็เดินผ่านเลยนะ
เรียบร้อย
อุ้ย ดิฉันไปต่อคำที่สองไม่ได้เลยคำแรกอาร์ติฟากได้ คำตามหลักมาไม่รู้จะเอาคำไหนมาใส่เลย
ดูเดือดดูเดือดดูเดือดมาก
<laughs> ดุเดือดมาก